สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนพระวจนะของพระเจ้านะครับกับบทเรียนรากฐานชีวิตคริสเตียนนะครับวันนี้บทที่15นะครับการเกิดผลฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับในพระธรรมมาระโกบทที่11นะครับบันทึกเรื่องราวการที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตพระองค์ทรงเสด็จไปพร้อมกับเหล่าสาวกนะครับซึ่งเป็นช่วงที่คนอิสราเอลเฉลิมฉลองปัสกานะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่พระองค์จะทรงถูกตรึงที่กางเขนในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวอย่างนี้นะครับว่ารุ่งขึ้นเมื่อพระองค์กับพวกสาวกออกจากหมู่บ้านเบธานีแล้วพระองค์ก็ทรงหิวพอทอดพระเนตรเห็นต้นมะเดื่อมีใบต้นหนึ่งแต่ไกลจึงเสด็จเข้าไปดูว่ามีผลหรือไม่เมื่อมาถึงต้นนั้นแล้วไม่เห็นมีผลมีแต่ใบเท่านั้นเพราะยังไม่ถึงฤดูผลมะเดื่อพระองค์จึงตรัสแก่ต้นนั้นว่าตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีใครได้กินผลจากเจ้าอีกเหล่าสาวกก็ได้ยินถ้อยคำที่พระองค์ตรัสนั้นในมาระโกบทที่11ข้อที่12ถึง14นะครับพระองค์ทรงคาดหวังว่าจะเห็นอะไรจากต้นมะเดื่อ พระองค์อยากจะเห็นผลจากต้นมะเดื่อนะครับตามปกติเทศกาลปัสกานะครับจะเกิดขึ้นในเดือนนิสาตามปฏิทินของชาวยิวคือตรงกับเดือนประมาณเดือนเมษายนในปาเลสไตน์ประมาณเดือนมีนาคมต้นมะเดื่อจะออกผลอ่อนเป็นพวงพร้อมกับใบนะครับหรืออาจจะผลิใบหลังจากที่ออกผลอ่อนและสุกในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะครับดังนั้นถ้ามีใบเต็มต้นก็ควรจะมีผลมะเดื่อได้แล้วแต่พระเยซูกลับไม่พบผลจากต้นมะเดื่อต้นนั้นพระองค์ทรงทำอะไรครับพระองค์ทรงสาปต้นมะเดื่อต้นนั้นแล้วมันก็เหี่ยวแห้งไปในทันทีนะครับมัทธิวบันทึกไว้อย่างนั้นบทเรียนอย่างแรกพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่สูงสุดนะครับทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่สองในฐานะพระเจ้าผู้ทรงสร้างพระองค์เป็นดั่งเจ้าของสวนและเป็นพระองค์เองที่ต้องการผลผลิตจากสวนของพระองค์พี่น้องครับและพระเจ้าทรงตรวจดูเพื่อจะค้นหาผลจากชีวิตของพวกเราทั้งหลายเช่นเดียวกันนะครับการเกิดผลในฝ่ายวิญญาณนะครับมี2ด้านด้วยกันนะครับด้านแรกคือการเกิดผลในฝ่ายพระวิญญาณอย่างที่2คือการเกิดผลในงานรับใช้นะครับเรามาดูด้านแรกก่อนนะครับการเกิดผลในฝ่ายผลของพระวิญญาณนะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อที่22ถึง23บอกว่าส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนการรู้จักบังคับตนพี่น้องครับเมื่อเรากลับใจเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เราได้เข้ามาเป็นบุตรของพระเจ้าเราจะมีลักษณะชีวิตใหม่มีความประพฤติใหม่มีอุปนิสัยใหม่ สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถกระทำเองได้หรือพยายามเลียนแบบได้เพราะผู้ใดที่มีพระเยซูคริสต์ผู้นั้นก็จะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับอยู่ในชีวิตของเขาและจะมีผลของชีวิตทั้ง9ประการนี้ค่อยๆปรากฏออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นในชีวิตของเขาการเปลี่ยนแปลงที่เป็นผลจากลักษณะชีวิตแบบใหม่นี้นะครับจะช่วยให้มนุษย์มีสิ่งจำเป็นใหม่มีแรงจูงใจใหม่มีพลังวิถีชีวิตและมีโอกาสใหม่แรงจูงใจใหม่ก็คืออะไรครับในการรักพระเจ้าและรักมนุษย์ที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าพลังคืออะไรคือการได้รับการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตนะครับวิถีชีวิตล่ะพระวจนะของพระเจ้าจะช่วยให้มนุษย์สำนึกถึงความดีความชั่วและยำเกรงพระเจ้าส่วนในด้านของโอกาสนะครับพระเจ้าทรงเปิดโอกาสให้ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระคัมภีร์นะครับพระคัมภีร์คืออะไรคือการปฏิบัติตามการพัฒนาชีวิตพระคัมภีร์บำรุงรักษาผลของชีวิตฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ในผู้เชื่อจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคริสเตียนจึงควรอ่านพระคัมภีร์และฟังคำสอนหรือฟังคำเทศนาอยู่เสมอพี่น้องครับเรามาอยู่ที่นี่เพื่อจะรู้จักรักและถวายเกียรติพระสิริแด่พระเจ้าและนำผลแห่งพระวิญญาณมาถวายแด่พระองค์เราถูกสร้างมาให้ถวายพระสิริแด่พระเจ้าเราถูกสร้างมาให้ถวายเกียรติแด่พระองค์เราถูกสร้างมาเพื่อนำความปิติยินดีให้เกิดขึ้นแก่พระองค์พระเจ้าทรงมอบบางสิ่งบางอย่างให้เราพระองค์ทรงมีพระคุณที่มอบชีวิตให้แก่เราแต่ละคนมีช่วงเวลาของชีวิตเพื่อให้เรามาอยู่ที่นี่แต่ที่บิดเบือนไปก็คือนะครับเราคิดเอาเองนะครับว่าชีวิตเราจะอยู่ยืนนานและเราวางแผนให้เป็นเช่นนั้นแต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยาวแค่ไหนทุกสิ่งขึ้นอยู่กับพระเจ้าดังนั้นเราจึงไม่ควรผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องของฝ่ายวิญญาณนะครับเราต้องใส่ใจเรื่องจิตวิญญาณของเราในวันนี้เพราะเราไม่มีเวลามากพอที่จะเสียไปปัญหาคือบางคนมีชีวิตเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินของตัวเองเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่ารักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้าและนี่คือปัญหาของสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะไม่มีวันพบความสนุกเพลิดเพลินถ้าเราไปวิ่งไล่ความสนุกเพลิดเพลินแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่พระเจ้าสร้างเราให้เป็นคือรู้จักรักและถวายพระสิริแด่พระองค์เราก็จะมีประสบการณ์ความสุขในใจไม่ใช่ความสุขแบบหรูหราฟุ่มเฟือยที่โลกนี้มอบให้แต่เป็นความสุขที่ได้เดินในทางที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าผลก็คือเราจะนำผลฝ่ายพระวิญญาณไปในทุกที่ที่เราไปผู้คนจะได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในเราและทำงานผ่านเราเพื่อนำคนที่ปรารถนาจะรู้จักพระองค์ให้เข้ามาปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดผลนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดผลต้นไม้นะครับก็มีดิน นะครับที่มีผลต่อการเกิดผลของมันศัตรูพืชและก็อากาศในด้านจิตวิญญาณก็คล้ายกันนะครับมีความเชื่อนะครับบางครั้งพระเจ้าเปรียบความเชื่อว่าเป็นเหมือนดินสี่ประเภทใช่ไหมครับมีศัตรูศัตรูคืออะไรครับเนื้อหนังซาตานและก็ระบบของโลกสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราหรือสังคมนะครับทีนี้การดูแลพี่น้องครับต้นไม้เกิดผลได้ต้องปลูกต้องรดน้ำต้องลิดกิ่งตัดแต่งกิ่งตัดแต่งแขนงแล้วก็บำรุงรักษาจิตวิญญาณจะเกิดผลได้ก็เช่นเดียวกันต้องบังเกิดใหม่ต้องเชื่อฟังพระคัมภีร์ยอมอยู่ใต้พระเยซูคือการยอมให้พระองค์แต่งกิ่งหรือตกแต่งชีวิตของท่านความเชื่อคือพระคัมภีร์เปรียบเหมือนชีวิตของผู้เชื่อดังผลมะเดื่อผลองุ่นต้นไม้หรือผลตามฤดูกาลบางครั้งพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเมล็ดพืชพี่น้องที่รักครับ การเติบโตฝ่ายวิญญาณต้องใช้เวลาและต้องใช้เยอะด้วยความเชื่อเกิดขึ้นได้ในทันทีแต่การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นทั้งชีวิตของเรานะครับอย่างที่สองการเกิดผลในงานรับใช้ในยอห์นบทที่15ข้อ8ถึง16นะครับบอกว่าพระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้คือเมื่อพวกท่านเกิดผลมากและเป็นสาวกของเราพระบิดาทรงรักเราอย่างไรก็รักพวกท่านทั้งหลายจงติดสนิทอยู่กับความรักของเราถ้าพวกท่านประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็จะติดสนิทอยู่กับความรักของเราเหมือนอย่างที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดาและติดสนิทอยู่กับความรักของพระองค์และบอกสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยมบัญญัติของเราคือให้พวกท่านรักกันและกันเหมือนอย่างที่เรารักท่านไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตนถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่งท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเราเราจะไม่เรียกท่านว่าบ่าวอีกเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไรแต่เราเรียกว่ามิตรสหายเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาเราสำแดงแก่พวกท่านแล้วท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่านและแต่งตั้งพวกท่านให้ไปเกิดผลและเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่านพี่น้องครับเมื่อเราเป็นคริสเตียนพระเจ้าได้ทรงประทานให้เรามีของประทานเพื่อจะปรนนิบัติรับใช้พระองค์อย่างน้อยที่สุดนะครับคนละหนึ่งอย่างแน่นอนว่าไม่มีใครมีแค่หนึ่งอย่างนะครับให้เรามีใจแสวงหาของประทานจากพระเจ้าถ้าผู้ใดยังไม่มีก็ให้ผู้นั้นทูลขอนะครับหรือมีแล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่ามีนะครับการสำแดงของพระวิญญาณนั้นพระองค์ประทานแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันใน1โครินธ์บทที่12ข้อที่7นะครับของประทานที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์มีอะไรบ้างหรือบางครั้งพระคัมภีร์เปรียบเทียบของประทานว่าเป็นเหมือนกับตะลันนะครับใน1โครินธ์บทที่12ข้อ8ถึง28มี12อย่างนะครับคือถ้อยคำของปัญญาถ้อยคำของความรู้ความเชื่อการรักษาโรคทำการด้วยฤทธานุภาพเผยพระวจนะสังเกตวิญญาณต่างๆพูดภาษาแปลกๆการแปลภาษานั้นๆได้ อัครทูตอาจารย์หรือครูนะครับให้ความช่วยเหลือหรือเป็นผู้อุปการะส่วนในโรมบทที่12ข้อ6ถึง8มี7อย่างนะครับบอกว่าผู้เผยพระวจนะการปรนนิบัติผู้สั่งสอนผู้เตือนสติผู้ให้ผู้ที่ครอบครองและผู้ที่แสดงความเมตตาส่วนในเอเฟซัสบทที่4ข้อ11ถึง16นะครับมี5อย่างอัครทูตผู้เผยพระวจนะผู้กล่าวข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลอาจารย์และสุดท้ายใน1เปโตรบทที่4ข้อ10ถึง11มี2อย่างคือพูดพระวจนะของพระเจ้าหรือกล่าวพระภาษิตนะครับปรนนิบัติหรือการกระทำการบริการพี่น้องครับบางครั้งพระคัมภีร์เรียกของประทานว่าตะลันนะครับเงินตะลันไม่ใช่ความสามารถพิเศษเหมือนความรู้ที่เราเรียนรู้มาแต่เป็นสิ่งที่เราทำได้ทั้งที่อาจจะไม่ได้เรียนรู้หรือไม่ได้ทำด้วยกำลังของมนุษย์แต่เป็นโดยเดชแห่งพระวิญญาณเช่นการเทศนาสั่งสอนการแปลความหมายของพระคัมภีร์หรือพระคำของพระเจ้าการรักษาโรคการขับผีการเลี้ยงดูคริสตจักรการช่วยเหลือการอธิษฐานเผื่อยังเกิดผลและอีกมากมายของประทานจากพระวิญญาณเราขอไม่ได้เราเลือกเองไม่ได้เป็นการทำงานของพระวิญญาณตามพระทัยของพระเจ้า จะให้ใครอันไหนเราก็ได้แค่รับและนำมาใช้พี่น้องที่รักครับสุดท้ายนะครับฝากข้อคิดไว้ว่าของประทานมีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและพันธกิจของพระเจ้า เราต้องพัฒนาของประทานที่เรามีอยู่คือทำให้รุ่งเรืองขึ้นเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงขอเตือนความจำท่านว่าของประทานของพระเจ้าที่มีในตัวท่านโดยผ่านทางการวางมือของข้าพเจ้านั้นจงทำให้รุ่งเรืองขึ้นคำว่าทำให้รุ่งเรืองขึ้นคือความหมายของคำว่าพัดให้ติดไฟนะครับ to fan into flame นะครับ to fan into flame นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านสำหรับบทเรียนที่จะหนุนใจและก็เสริมสร้างความเข้าใจของเราในองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคำของพระเจ้าให้มากขึ้นนะครับ